คนเชื่อไหมว่ารถคันนี้อายุเกือบ 30 ปี ซึ่งไม่เคยเข้าร้านล้างรถแล้วก็ไม่เคยเข้าร้านซักเบาะเลยตรงเลยค่ะว่าเช็ดไปวันๆดูดฝุ่นบ้างแต่คราบก็ยังฝังแน่นอยู่ได้มาเจอตัวนี้ค่ะเป็นเครื่องทำความสะอาดของ Hoover
ตาม อยู่ เป็นแบรนด์ท็อปยอดนิยมในเรื่องเครื่องดูดฝุ่นและน้ำยาทำความสะอาด
เครื่องใช้งานง่ายมากและยังมีหัวเปลี่ยนมาให้หลายแบบ เราจะมาทำความสะอาดด้วยหัวแปรงอันใหม่ตัวนี้จะเป็นหัวแปรงแบบอัตโนมัติฉีดน้ำยาแล้วก็กดปุ่มตัวเครื่องจะทำการดูดและทำความสะอาดให้อัตโนมัติหัวอัตโนมัติตัวนี้จะช่วยประหยัดแรงของเรามากค่ะ
มัด มัด
ต่อไปจะเป็นหัวแบนนะคะ
ค่ะ
ซึ่งหัวนี้จะเป็นหัวที่นิยมใช้กันมากหัวเล็กๆที่ให้มาก็เอาไว้ทำความสะอาดตามซอกตามมุมได้เลยนะคะทำความสะอาดแล้วก็จะแตกต่างกันเยอะเลยค่ะ
มาก คะ
ทุกคนลองดูสินี่ก็คือสิ่งสกปรกที่ได้ออกมาหลังจากทำความสะอาดคือน้ำดำมากสีเบาะที่มีคราบดำคล้ำก็ได้เบาะสีครีมสีเดิมกลับมาแล้วค่ะเครื่องทำความสะอาดของ
แล้ว มาก ค่ะ
Hoover เขามีตัวประกันสินค้าให้ 2 ปีเลยนะอยากได้เบาะใหม่แบบไม่ต้องเข้าร้านคาแคร์แนะนำเครื่องทำความสะอาดของ
นะ
Hoover ตัวนี้เลยค่ะวิธีทำความสะอาดถังก็สามารถถอดมาล้างได้เลยนะคะตัวเครื่องก็ยังมีโหมดทำความสะอาดสายมาให้ในตัวโดยที่เราไม่ต้องถอดสายออกมาล้างตัวเครื่องที่ใช้งานง่ายและใช้งานสะดวกและยังสามารถทำความสะอาดได้หลายอย่าง
ค่ะ คะ เป็น
ใครที่กำลังลังเลในการซื้อแนะนำให้รีบกดเลยนะคะ ตอนนี้ทางแบรนด์กำลังจัดโปรอยู่เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ค่ะ